ท่านผู้ฟังเคยเข้าไปในแอปแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซชื่อดังไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือ Lazada นะครับ แล้วเข้าไปร่วมกิจกรรมเล่นเกมต่างๆ เก็บ coin เก็บสิ่งต่างๆนะครับ และอยู่ดีๆเราก็เสียเงินไปโดยไม่รู้ตัวนะครับ ผ่านรูปแบบของ Gamification เหล่านี้ที่หลอกล่อให้เราเสียเงินในท้ายที่สุด แล้วเรื่องราวของ Gamification นะครับวิดีโอเกมสามารถเปลี่ยนนิสัยการใช้เงินของเราได้อย่างไร ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่มาเล่าข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่น่าสนใจสำหรับใน EP นี้ผมไปได้อ่านบทความหนึ่งนะครับเกี่ยวกับ Gamification นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องวิดีโอเกมเนี่ยสามารถเปลี่ยนนิสัยการใช้เงินของเราได้อย่างไร ต้องบอกว่าสมองของมนุษย์เราเนี่ยเป็นอวัยวะที่ค่อนข้างขี้เกียจนะครับแม้ว่ามันจะเป็นอวัยวะที่ฉลาดอย่างน่าทึ่งแต่มันก็มีส่วนผลักดันให้มนุษย์ของเราเนี่ยเข้าสู่รูปแบบพฤติกรรมที่ไม่ดีและพฤติกรรมบางอย่างนั้นอาจจะสามารถทำร้ายนิสัยทางการเงินของเราได้อย่างเหลือเชื่อต้องบอกว่าอุตสาหกรรมเกมในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่มีขนาดใหญ่มากๆนะครับมันไม่ใช่เพียงแค่เกมที่เราได้เห็นกันอีกต่อไปเพราะว่ารูปแบบของ Gamification เนี่ยมันไปปรากฏอยู่ในแอปต่างๆมากมายนะครับแพลตฟอร์มต่างๆมากมายที่คอยหลอกล่อให้เราเข้าไปติดกับดักกับแพลตฟอร์มนั้นๆนะครับให้เราจ่ายเงินเพิ่มมากขึ้น อุตสาหกรรมเกมในปี 2020 มีมูลค่ามหาศาลนะครับมีมูลค่าทางธุรกิจมากกว่า 179,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่มีมูลค่ามากกว่า กีฬาและภาพยนตร์รวมกันเสียอีกนะครับคำถามที่น่าสนใจนะครับว่า Gamification คืออะไร ต้องบอกว่า Gamification เนี่ยเป็นการใช้พลังกระตุ้นของวิดีโอเกมและนำไปใช้ในด้านอื่นๆของชีวิตนะครับคำจำกัดความจากบริษัท Gartner บริษัทวิจัยระดับโลกเนี่ยได้ให้ความหมายของ Gamification ไว้ว่าการใช้กลไกของเกมและการออกแบบประสบการณ์เพื่อดึงดูดและจูงใจให้ผู้คนเนี่ยบรรลุเป้าหมายทางด้านดิจิทัลนะครับ รูปแบบของ Gamification สามารถกระตุ้นเราโดยตอบสนองความต้องการด้านจิตใจและให้ความรู้สึกถึงรางวัลแก่เรานั่นเองนะครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากการปล่อยสารที่รู้สึกดีนั่นคือสารโดปามีนและออกซิโตซินนะครับโดยพอล ซาร์นะครับนักประสาทวิทยาและศาสตราจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์ที่ Claremont University นะครับกล่าวว่าสองสิ่งที่สำคัญต้องเกิดขึ้นในสมองนะครับเพื่อส่งผลต่อการตัดสินใจของเราอย่างแรกเราต้องใส่ใจกับข้อมูลนั้นซึ่งขับเคลื่อนโดยการผลิตโดปามีนในสมองอย่างที่2เราต้องให้สมองของเราเนี่ยดูแลเกี่ยวกับผลลัพธ์และขับเคลื่อนด้วยการสะท้อนทางอารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับการผลิตออกซิโทซินในสมองนั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าองค์ประกอบของความพิเศษเหล่านี้นะครับมันมาในทั้งสองรูปแบบไม่ได้แยกออกจากกันมันเป็นกุญแจสำคัญในการค้นหาประสบการณ์ที่แปลกใหม่นะครับประสบการณ์ที่ไม่ธรรมดาที่ทำให้ผู้คนเนี่ยดำเนินการต่างๆในการจ่ายเงินหรือว่าการบริจาคเพื่อการกุศลการซื้อผลิตภัณฑ์การโพสต์บนโซเชียลมีเดียนะครับหรือการกลับมาเพลิดเพลินกับประสบการณ์อีกครั้งหนึ่งแต่ก็ต้องบอกว่า Gamification เนี่ยเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรานานมากแล้วนะครับผ่านแอปเว็บไซต์ยอดนิยมมากมายตัวอย่างเช่น LinkedIn นะครับที่มีการแสดงแถบความคืบหน้าที่แสดงจำนวนข้อมูลโปรไฟล์ที่คุณทำการกรอกหรือผลิตภัณฑ์อย่าง Apple Watch นะครับที่มีแหวนแถบพลังงานที่แสดงจำนวนก้าวที่คุณต้องเดินเพื่อให้บรรลุเป้าหมายรายวันของคุณนั่นเองต้องบอกว่าแบรนด์ต่างๆเนี่ยใช้ Gamification เพื่อเพิ่มการมีส่วนร่วมของลูกค้ามานานหลายทศวรรษแล้วนะครับตัวอย่างเช่น McDonald's นะครับได้เปิดตัวเกม Monopoly ในปี 1987 ซึ่งมีการติดสลากลอตเตอรี่เข้ากับรายการเมนูนอกเหนือจากด้านการตลาดแล้วนะครับ Gamification เนี่ยยังใช้ในโซเชียลมีเดียฟิตเนสการศึกษาการระดมทุนการเกณฑ์ทหารการฝึกอบรมพนักงานนะครับหรือในธุรกิจอีคอมเมิร์ซก็ตามหรือแม้กระทั่งการที่รัฐบาลจีนนะครับได้จำลองแง่มุมต่างๆของระบบโซเชียลเครดิตนะครับซึ่งประชาชนจะมีการดำเนินการหรือละเว้นจากกิจกรรมต่างๆเพื่อรับคะแนนที่แสดงความน่าเชื่อถือของบุคคลนั้นๆ Gamification เนี่ยไม่เพียงแต่ทำให้เรื่องน่าเบื่อกลายเป็นเรื่องสนุกเท่านั้นนะครับยังเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเราหรือแม้กระทั่งสามารถทำลายนิสัยดีๆของเราได้เช่นกันนะครับเกมสามารถกระตุ้นประสบการณ์ที่ดื่มด่ำเหล่านี้ได้แต่ตอนนี้เนี่ยเหล่าองค์กรทางด้านการเงินใช้ Gamification นะครับเพื่อช่วยให้ผู้คนยกระดับอนาคตทางการเงินของพวกเขานะครับต้องบอกว่า Gamification กับการเงินส่วนบุคคลเนี่ยถือว่ากำลังเป็นเทรนด์ใหม่นะครับธนาคารและบริษัททางด้านการเงินใช้ Gamification มาหลายปีแล้วซึ่งเริ่มต้นด้วยแนวคิดง่ายๆเช่นคุณลักษณะการออมเงินนะครับตัวอย่างเกมที่มีชื่อว่า Punch the Pig นะครับของ PNC Bank ได้พัฒนาไปสู่เกมที่หลากหลายที่ช่วยให้ผู้คนใช้เงินประหยัดเงินและชำระหนี้ได้ดียิ่งขึ้นแต่สิ่งที่น่าประหลาดใจเกี่ยวกับ Gamification ในเรื่องการเงินส่วนบุคคลก็คือแอปที่ประสบความสำเร็จที่สุดบางตัวเนี่ยสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมทางการเงินที่แย่ๆในอดีตของเราได้นะครับตัวอย่างเช่นการซื้อสลากกินแบ่งแอปที่มีชื่อว่า Long Game นะครับซึ่งใช้แนวทางที่เรียกว่าการออมลอตเตอรี่ต้องบอกว่าผู้คนเนี่ยชอบลอตเตอรี่จริงๆนะครับและต้องบอกว่าลอตเตอรี่เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมมูลค่า 70,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในประเทศอเมริกา คนที่ซื้อสลากส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนจนมันเป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับว่าจะเปลี่ยนเส้นทางการใช้จ่ายเรื่องเหล่านี้เนี่ยไปสู่สิ่งที่ช่วยเหลือพวกเขาได้อย่างไรนะครับคำตอบของลองเกมก็คือการสนับสนุนให้ผู้ใช้ลงทุนแบบอัตโนมัติในบัญชีออมทรัพย์ที่เชื่อมโยงกับรางวัลเมื่อผู้ใช้ทำการลงทุนพวกเขาจะได้รับเหรียญที่สามารถนำมาใช้เล่นเกมได้ซึ่งบางอันเนี่ยมีรางวัลเป็นเงินสดแต่เงินรางวัลมาจากธนาคารที่เป็นพันธมิตรกับลองเกมนะครับซึ่งหมายความว่าผู้ใช้จะไม่สูญเสียเงินทุนหลักของพวกเขา Blast เป็นแอปออมเงินที่มุ่งเป้าไปที่นักเล่นเกมทั่วไปนะครับ แพลตฟอร์มนี้เนี่ยช่วยให้ผู้ใช้เชื่อมต่อบัญชีออมทรัพย์กับบัญชีการเล่นเกมของตัวเองได้ จากนั้นผู้ใช้จะตั้งเป้าหมายในเกมนะครับ เช่น การฆ่าศัตรูจำนวนหนึ่ง โดยการบรรลุเป้าหมายเหล่านี้เนี่ยจะทำการกระตุ้นการลงทุนที่เลือกไว้ล่วงหน้าในบัญชีออมทรัพย์ ซึ่งนอกเหนือจากการได้รับดอกเบี้ยแล้วนั้น ผู้ใช้ยังสามารถชนะเงินรางวัลโดยทำภารกิจให้สำเร็จนะครับ หรือได้อันดับสูงสุดใน Leaderboard ในเกมนั่นเอง เกมอย่าง Fortune City นะครับใช้แนวทางที่แตกต่างออกไป โดยแอปจะสนับสนุนให้ผู้ใช้ติดตามพฤติกรรมการใช้จ่ายของตนนะครับ ซึ่งแสดงด้วยกราฟที่ดึงดูดสายตา เมื่อผู้ใช้บันทึกค่าใช้จ่าย พวกเขาก็สามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างในเมืองเสมือนจริงของตนเองได้ แม้การใช้ Gamification ในแง่ดีเนี่ยอาจจะช่วยให้เราประหยัดเงินได้ แต่มันก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันนะครับ การได้รับรางวัลต่างๆ เหล่านี้เนี่ยอาจส่งผลต่อแรงจูงใจภายในของเรา ในการทำซ้ำพฤติกรรมทั้งด้านบวกและด้านลบ นอกจากนี้แอปด้านการเงินบางชนิดยังสามารถทำให้เราเสพติดกับมัน และส่งเสริมพฤติกรรมทางการเงินที่มีความเสี่ยงได้เช่นกันนะครับ ตัวอย่างเช่นแอปชื่อดังอย่าง Robinhood นะครับ Robinhood ของอเมริกานะครับที่ใช้ Matrix ดึงดูดสายตา และองค์ประกอบเกมที่เหมือนลอตเตอรี่นะครับเพื่อสร้างแรงจูงใจในการซื้อขายหุ้นและสกุลเงินดิจิตอลเอาจริงๆนิสัยพฤติกรรมเสียๆที่เกิดจาก Gamification ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับ อย่างในแอป Shopee เนี่ยผมก็ช้อปปิ้งเป็นประจำนะครับผ่านแอป Shopee แต่ก่อนเนี่ยอาจจะใช้เงินยากนิดนึง เพราะว่าการจะซื้อสินค้าเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสะดวกนักนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยด้วยแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่ทุกอย่างมันง่ายมากๆนะครับ มันมีเกมให้เราเล่น มีแจกคูปอง แจกโค้ด มีภารกิจต่างๆ ให้เราเล่นนะครับ เพื่อสะสมแต้มประมาณนี้นะครับ หรือส่วนลดต่างๆนะครับที่ขึ้นมาบนแพลตฟอร์มนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญของรูปแบบ Gamification นั่นเองนะครับทำให้สุดท้ายเราเนี่ยเสียเงินไปในเรื่องราวเหล่านี้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าสุดท้ายแอปใดที่ช่วยให้เรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเรื่องพฤติกรรมทางด้านการเงิน ก็อาจเป็นแอปที่ดีนะครับ แต่ก็ต้องมีการทำความเข้าใจเกี่ยวกับประโยชน์และโทษของ Gamification อย่างแท้จริง ดังนั้นในอนาคต Gamification เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทกับมนุษย์เรามากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องการปรับพฤติกรรมทางด้านการเงินของเรานะครับ ซึ่งสุดท้ายมันคือการช่วยให้เราเนี่ย up level ในชีวิตจริง ไม่ใช่แค่การ up level ในเกมอีกต่อไปนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ Gamification ใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่น่าสนใจที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Daily ก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็ยังมีช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadon @tharadon RADHOL สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ